สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะวันนี้ปศุสัตว์พัฒนาค่ะไก่พิจารณาสามนจิตติจากกรมปศุสัตว์ค่ะกลับมาพบกับท่านผู้ฟังวันนี้วันพุธนะคะสุดท้ายของเดือนมีนาคมแล้วค่ะแต่ทุกๆสัปดาห์เราก็จะเจอกันเวลา หกนาฬิกาถึง หกนาฬิกายี่สิบห้านาทีค่ะวิทยุเพื่อการเกษตร เอ เอ็ม หนึ่งสามแปดหก นะคะส่วนทาง Facebook YouTube ค่ะเราเจอกันได้ตลอดเลยเมื่อท่านสะดวกที่จะเข้าไปพูดคุยกันด้วยนะคะดูแล้วแสดงความคิดเห็นกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะแล้วก็ช่วยรบกวนแสดงความคิดเห็นออกมาด้วยค่ะว่านะคะต้องการรู้เรื่องอะไรนะคะอยากให้ทางรายการของเราไปหาเรื่องอะไรมาพูดคุยกับท่านผู้ฟังค่ะหรือสอบถามได้นะคะเท่าที่เอ่อก็จะตอบให้เท่าที่ตอบได้เลยค่ะบางเรื่องตอบไม่ได้ก็ต้องขออภัยแต่จะไปหาข้อมูลจากหน่วยงานที่รับผิดชอบตรงนี้มาให้นะคะวันนี้ก็อยากจะเตือนหลายๆเรื่องค่ะ อากาศอันแรกเลยนะคะเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วแล้วก็เริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆบางพื้นที่มีพายุฤดูร้อนนะคะเพราะฉะนั้นที่สำคัญของปศุสัตว์นะคะที่เกี่ยวกับเกษตรด้านปศุสัตว์ก็คือดูแลสัตว์เลี้ยงให้มีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะโคกระบือแพะแกะสุกรเป็ดไก่ต่างๆนะช่วงร้อนนะเขาอาจจะอยากกินน้ำนะคะหิวน้ำเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมวางน้ำนะคะหาน้ำอาหารนะคะมาวางไว้ให้เขาแร่ธาตุนะบางสัตว์บางชนิดก็เป็นพวกแร่ธาตุก้อนอย่างนี้เอามาวางไว้ค่ะแล้วภูมิคุ้มกันเขาก็วัคซีนนะคะอย่าลืมฉีดให้ครบหรือตรงตามโปรแกรมกำหนดของแต่ละรายชนิดสัตว์และแต่ละช่วงอายุด้วยนะคะก็ให้เป็นไปตามแต่ละชนิดสัตว์อันนี้ พี่ๆเกษตรกรที่เลี้ยงอยู่รู้ดีนะคะเพราะว่าจะจำได้แม่นกว่าไก่ด้วยซ้ำนะคะแต่อยากให้จดไว้ด้วยนะบันทึกไว้ด้วยค่ะการลืมบางคนเราบางทีพองานยุ่งๆหรือมีเรื่องเอ่อเข้ามารบกวนจิตใจก็จะทำให้ลืมบางเรื่องไปนะคะ อ่ะทีนี้นะคะเราเตรียมทุกอย่างไว้แล้วอาหารยาเวชภัณฑ์วัคซีนต่างๆก็อย่าลืมดูแลฟาร์มโรงเรือนต่างๆด้วยนะคะเนี่ยพยายาม เตือนบ่อยมากเลยคือเข้าใจว่า พี่ๆเกษตรกรอะเนาะ รู้อยู่แล้วล่ะแต่ว่าบางทีลืมนะคะบางทีก็พลาดไปนิดนึงหน่อยนึงอย่างเงี้ยมันทำให้มีผลกระทบได้นะคะ แล้วก็โรคที่ต้องระวังต่างๆโรคระบบเอ่อที่เกี่ยวกับท้องอืดนะเอ่อปากเท้าเปื่อยนะคะโรคคอบวมต่างๆก็ระวังนิดนึงค่ะก็ ต่างๆเหล่านี้นะนี่ถือว่าเป็นโรคในสัตว์ที่เราต้องระวังนะส่วน ที่ยังอยากเตือนอยู่ตลอดตลอดเลยค่ะ ก็โควิด สิบเก้า นะ เขาบอกว่าอย่าประมาทนะ ก็หน้ากากอนามัยค่ะ เจลแอลกอฮอล์นะ พกไปตลอดเลยออกนอกบ้านรักษาระยะห่าง ล้างมือบ่อยๆนะ แล้วที่สำคัญเลย ใกล้สงกรานต์แล้วนะคะ ที่บอกว่าสัปดาห์นี้เป็น เอ่อ เป็นพุธสุดท้ายของมีนาเนาะ อีกสองอาทิตย์ก็จะเมษาแล้วจะ จะสงกรานต์นะคะ หลายๆคนก็กลับบ้านนะ กลับบ้านไม่เป็นไรนะคะ รักษาระยะห่างให้ดีนะ แล้วก็ เออ ถ้าเราคิดว่าเราจะต้องออกไปพบเจอผู้คนก็ใส่หน้ากากอนามัยไว้นะคะ แล้วก็เขาห้ามเล่นอะไร ให้ทำอะไร เราดูนิดนึงแล้วก็ปฏิบัติตามที่เขาแนะนำนะ เราจะได้พ้นจากไม่ต้องพบเจอกับโรคอะไรที่มันไม่ดีเนาะ แล้วมันก็ช่วยลดลงได้ด้วย ถ้าเรา ถ้าเราไม่ร่วมมือกัน แล้วเราปล่อยให้มันระบาดแรงๆไปเนี่ยค่ะ มันก็จะไปเรื่อยๆๆเลย แล้วมันก็จะระงับไม่อยู่นะคะ มันก็ มันก็เสียไปหมดทุกอย่างเลยนะ ทีนี้เศรษฐกิจเราก็เริ่มฟื้นแล้วด้วยนะคะ ก็ช่วยๆกันแล้วกัน อันนี้เป็นการเตือนนะ เตือนด้วยความห่วงใย มันใกล้สงกรานต์แล้วจริงๆ ก็เตือนๆกันนะคะ อ่ะ ทีนี้ใกล้สงกรานต์แล้ว หลายๆคนกลับบ้าน การหารับอาหารมารับประทานในครอบครัวนี่นะ มีแน่นอนเลย วันนี้มาคุยเรื่องเลือกซื้อเนื้อสัตว์และก็ไข่ยังไงนะคะ ให้เขาเรียกว่าซื้อยังไงให้โอเคนะ ปศุสัตว์โอเค ตอนนี้เราพูดกันอยู่บ่อยๆเลยนะคะ เนื้อหมูอ่ะ เนื้อหมูก่อนเลย คนนิยมรับประทาน อ่า เยอะอยู่ทีเดียว ก็ให้ดูว่าเนื้อเนี่ยค่ะ มีสีชมพูปนแดงนะ คือจะไม่ซีดเกินไป แล้วก็แต่ก็จะต้องไม่แดงเกินไปนะ แดงแบบผิดธรรมชาตินี่ อย่าไปหยิบมาเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็จะต้องมีความเป็น เอ่อ ผิวเป็นมันๆ มีความนุ่มฉ่ำ เรามองปุ๊บเราดูได้ด้วยสายตาเลย ส่วนที่ไม่ซื้อไม่น่าจะซื้อเลย พอมองไปปุ๊บ โห สีซีดๆ หรือว่าคล้ำๆ เนื้อแห้งๆ แถมมีจุดๆๆๆอ่ะ จุดแบบจุดเลือดน่ะ อยู่ที่ชิ้นเนื้อ อันนี้อย่าไปเอาเลยทีเดียว เดินเลยไปเลย มองแล้วเมินเลยไปเลยค่ะ อ่ะ อันนี้เนื้อหมูเนาะ อีกอันนึงก็คือเนื้อวัว อ่า เนื้อวัวหลายๆท่านก็โอ้โหนิยมทานกันมาก แต่บางท่านก็ไม่รับประทานก็แล้วแต่ใครชอบอะไรก็เลือกอันนั้น อันนี้เนื้อวัวก็คือต้องมีสีแดง แดงกว่าเนื้อหมูเยอะทีเดียวนะ มันจะแดงลักษณะของเนื้อวัว แล้วก็จะต้องคล้ำเล็กน้อย ไม่ใช่แดงแจ๋เลยนะ ภาษา ภาษาเขาเรียกแดงแบบแดงอย่างเงี้ย ไม่เอา เอาคล้ำเล็กน้อย หรือว่าถ้าแดงเนี่ยจะต้องเสมอกันทั้งชิ้นเนาะ เวลาเรามองไปที่เขียงหรือที่เชลฟ์ที่เราไปซื้อเนี่ย ทั้งชิ้นเนี่ยต้องแดงเสมอเดียวกันนะ ไม่เป็น จุดๆนะไม่เป็นซีดๆนะคะแล้วก็ ค้ำเป็นจ้ำๆอ่ะอันนี้ถือว่าไม่ดีอย่าไปเลือกนะคะ ส่วนเนื้อไก่กับเนื้อเป็ดอ่า ก็ต้องดูว่าเนื้อแน่นๆ ดูเรามองได้เลยหรือจะแอบเอาไปจิ้มนิดนึงก็ได้นะให้ดูว่า เนื้อแน่นๆแล้วผิวผิวหนังมันอะจะตึงๆไม่เหี่ยวๆนะบางทีเรามองด้วยสายตาก่อนที่จะไปจิ้มๆนะบางทีบางร้านเขาไม่ให้เราไปจิ้มเราก็มองด้วยสายตาได้ระดับหนึ่งว่าผิวตึงไม่เหี่ยวหรือถ้าแบบ มันซีดๆมีจ้ำๆเขียวๆหรือเป็นจ้ำเขาเรียกอะไรนะช้ำช้ำๆอ่ะอันนั้นอย่าไปเอานะใต้ปีกใต้ขามีจุดๆจุดๆมีช้ำๆเป็นจ้ำๆเลือดหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ไม่เลือกเลยทีเดียวผ่านไปเลยไม่ต้องไปจิ้มเขาให้เขาบ่นเราด้วยเนาะเราก็ไปหาร้านที่มันเอ่อดูว่าเนื้อแน่นๆเรามองและสวยและเราถึงจะค่อยไปหยิบไปเลือกนะคะและส่วนไข่อ่าไข่เนี่ยนะเปลือกก็ต้องดูเปลือกสะอาดผิวเรียบไม่มีขี้ๆติดอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วถ้าไข่ใหม่เนี่ย เราจะดูว่าเหมือนลักษณะผิวของเปลือกไข่เนี่ยจะคล้ายๆมีแป้ง เคลือบอยู่นะคือจะไม่แบบโอ้เราเรานึกเราดูได้ว่าไข่เนี่ยมันจะมีสีนวลๆเหมือนมีแป้งติดอยู่เงี้ยอันนี้ถือว่าไข่ใหม่ถ้าใสสะอาดเลยเนี่ยไม่ใช่แล้วนะคะแล้วที่สำคัญเลยบุบ ไม่ดีมีรอยแตกหรือแบบ อะไรอย่างเงี้ยไม่ดีเลยบางทีมันเป็นแค่แบบมันชนๆกันบุบเนี่ยมันเสียได้เลยนะ อย่าไปเอาดูให้มันเรียบๆเลยทีเดียวแล้วที่สำคัญเลยเวลาเลือกซื้อก็อืมเขาเรียกว่าอะไร หาแหล่งหรือสถานที่ที่เราดูว่ามันสะอาดไว้ใจได้ที่สำคัญเลยหันไปมองว่าสะอาดไหมมีแมลงวันมี สัตว์ที่เป็นพาหะทั้งหลายแหล่ที่ดูว่าแล้วมันสกปรกอ่ะอย่าไปเอาแค่นั้นเองเราก็ดูให้มันสะอาดเราก็จะปลอดภัยนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นวิธีเลือกที่เราจะไปรับประทานนะคะในช่วงของเอ่อที่เราช่วงนี้คิดว่าต้องมีการกินเลี้ยงกันเยอะๆแน่ๆเลยรีบมาพูดคุยเตือนๆกันไว้ก่อนเลยจริงๆแล้วนะถือว่าเอ่อ ต้องเราอะต้องเลือกเรามีหน้าที่ต้องเลือกนะแต่จริงๆแล้วทางร้านค้าก็ต้องดูให้ดีด้วยว่า ของที่คุณเอามาขายเนี่ย มันดีไหมนะคะจริงๆแล้วทางกรมปศุสัตว์โดยอธิบดีกรมปศุสัตว์ก็ออกมาเตือนอยู่นะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาไว้คุยช่วงหลังเดี๋ยวอันนี้ขอคุยอย่างอื่นต่อไปเรื่อยๆก่อนนะเอ่อ พอเราพูดถึงเนื้อสัตว์ต่างๆเนี่ยเนาะที่สถานที่ต่างๆที่บอกปศุสัตว์โอเคเลือกยังไงให้โอเคเนี่ยนะคะตอนนี้นะพอดีอันนี้เป็นข่าวดีอยากมาคุยเลยไปอ่านข่าวเจอนะเป็นช่องข่าวของประเทศ แคนาดานะเขาบอกว่าตลาดโลกต้องการผลผลิตเนื้อสุกรจากไทยเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าปลอดโรคอหิวาแอฟริกาในสุกรเห็นไหมเนื้อหมูนี่ในไทยยืนยันเสมอเลยนะทางอธิบดีกรมปศุสัตว์นะคะออกมายืนยันเลยว่าในประเทศไทยปลอดเชื้อแน่ๆรับรองว่าไม่มีอหิวาแอฟริกาในสุกรแน่นอนค่ะนะอันนี้เราก็ถือว่าเราเอ่อดูแลอย่างดีแล้วพอมีข่าวนี้ออกมาไปอ่านพบเจอมาเลยเอามาเล่าให้ฟังจริงๆมันได้ไม่ได้สำคัญอะไรมากนะแต่เป็นส่วนที่ดีของประเทศไทยที่เรา นอกจากประเทศเขาเขามั่นใจเลยเราเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเชื่อใจในผู้เอ่อเราเป็นผู้บริโภคเราก็ต้องเชื่อใจในสินค้าของเราแล้วก็รับประทานในส่วนของเราที่คิดว่าปลอดภัยแล้วก็เลือกซื้อแบบที่แกแนะนำเมื่อกี้นี้นะคะว่าอะไรจะดีหรือไม่ดีนะเออโอ้ เดี๋ยวเราพักกันดีกว่านะคะแล้วเดี๋ยวมีเรื่องมาเล่าที่ว่าอธิบดีแนะนำนะในร้านค้าที่เอ่อจะต้องดูแลในส่วนของ ผลิตภัณฑ์ที่ท่านเอามาจำหน่ายให้กับผู้บริโภคเดี๋ยวกลับมาคุยกันสักครู่เดียวค่ะ ค่ะเรากลับมาคุยกันต่อเลยนะคะเออวันนี้นะที่อธิบดีกรมปศุสัตว์เตือนไว้นะคะกรมปศุสัตว์เตือนเลยทีเดียวค่ะว่าร้านอาหารนะก่อนที่จะขายอาหารหรือนำไปให้กับผู้บริโภคเนี่ยนะต้องตรวจสอบให้ดีค่ะขายอาหารไม่บริสุทธิ์นี่ถือว่ามีความผิดตามพระราชบัญญัติเลยทีเดียวนะคะ นายสัตวแพทย์สรวิทย์ ธานีโตอธิบดีกรมปศุสัตว์ กล่าวว่านะคะ เอ่อวันนี้อาจจะเสียงผิดปกติไปหน่อยอมยาอยู่ต้องขออภัยท่านผู้ฟังด้วยนะคะ ถ้ายังไงก็ เอ่อเสียงจะได้กลับมาคุยกับท่านผู้ฟังได้นะอมยาอยู่มันอาจจะมีเสียงก็แก๊กอยู่ในปากนิดนึงนะอ่ะเราคุยกันต่อเลยค่ะอธิบดีกรมปศุสัตว์ก็กล่าวถึงว่าระยะนี้นะมีข่าวพบผู้บริโภคบริโภคเนื้อสัตว์เนี่ยที่มีความผิดปกตินะคะไม่ว่าจะเป็น ในร้านค้าทั่วๆไปหรือ ร้านที่เป็นจำหน่าย เอ่อเนื้อสัตว์นะกรมปศุสัตว์ก็ขอความร่วมมือร้านอาหารให้ตรวจสอบวัตถุดิบเนื้อสัตว์ที่นำมาปรุงอาหารนะคะ ที่จัดเตรียมไว้เพื่อให้บริการลูกค้า ทุกครั้งที่ พบว่ามีสภาพผิดปกติไม่ว่าจะเป็นสีแตกแปลกไปจากเดิมตอนซื้อมาหรือมีสิ่งแปลกปลอม เช่นเข็มโลหะ เป็นจุดเป็นก้อนเป็นฝีเป็นสีเขียวสีเหลืองเป็นเม็ดสาคูต่างๆเหล่านี้ไม่ควรนำมาเสิร์ฟหรือไม่ควรนำมาใช้ให้กับลูกค้าเลยทีเดียวให้แยกส่วนออกไปนะ เพราะว่า ตรงนี้มันอาจจะมีผลกระทบกับผู้บริโภคได้นะคะแล้วก็เมื่อ สมมุติว่าถ้าเราไม่เอาออกเนี่ยพอลูกค้ามาพบมาเจอมารับประทานหรือมาอะไรเนี่ยมันก็จะเสียชื่อเสียงของเราด้วยนะ นะกรมปศุสัตว์ก็จะเตือนไปยังผู้จำหน่ายเนื้อสัตว์ทั้งแผงจำหน่ายและร้านอาหารด้วยค่ะในการจำหน่ายเนื้อสัตว์ที่ไม่มีคุณภาพนะจะเป็นฝีเป็นหนองเจอเข็มมีสีมีกลิ่นผิดปกตินะถือเป็นอาหารไม่บริสุทธิ์ทั้งสิ้น ผู้ขายมีความผิดตามพระราชบัญญัติอาหารพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะคะ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทเห็นไหมถือว่ามีความผิดนะเราอย่าไปทำอย่างที่เคยพูดเรื่อยเลยว่า อะไรที่ไม่ถูกต้องเป็นความผิดอย่าไปทำนะเห็นไหมเนี่ยมีโทษด้วยไม่ใช่ว่า จะเสียชื่อเสียงอย่างเดียวนะคะถือว่าเป็น ต้องระวังโทษด้วยทั้งจำทั้งปรับเลยสินะ ทีนี้โอกาสต่างๆเนี่ยกรมปศุสัตว์ก็อยากจะเชิญชวนว่าเวลาจะซื้อข้าวซื้อของ <coughs> ขออภัยค่ะซื้อข้าวซื้อของเนี่ยนะวัตถุดิบเนื้อสัตว์ไข่สดต่างๆที่แกแนะนำไปเมื่อต้นรายการว่าวิธีซื้อวิธีดูนะ แต่ที่อันหนึ่งก็คือสถานที่ที่จำหน่ายเนี่ยถ้าได้รับรองปศุสัตว์โอเคนะเขาจะมีตาสัญลักษณ์ของปศุสัตว์โอเคเป็นสีเขียวๆนะคะท่านผู้ฟังต้องเคยเห็นแน่ๆเลย อันนั้นก็ ถือว่าถ้าซื้อไปสมมติเราเจออะไรที่มันผิดปกติไปเนี่ยเราตรวจสอบย้อนกลับได้อันนี้นะคะทางกรมก็พยายามเคร่งครัดนะกวดขันพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ดูแลนะเข้าไปตรวจสอบหรือว่า พยายามให้ถูกต้องตามพระราชบัญญัติต่างๆที่เราควบคุมอยู่ไม่ว่าจะเป็นพระราชบัญญัติควบคุมการฆ่าสัตว์การจำหน่ายเนื้อสัตว์อะไรต่างๆแม้กระทั่ง การดูแลฟาร์มมาตรฐานให้ได้มาตรฐาน จี เอ พี ของฟาร์มหรือแม้แต่การ อบรมอะนะเมื่อสักสัปดาห์ที่แล้วนะคะเราก็ได้ไปอบรมเจ้าหน้าที่ของกรมปศุสัตว์ที่ดูแลในส่วนของพวกเอ่อมาตรฐานต่างๆนะพวกนี้นะ จี เอ พี จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี ต่างๆเหล่านี้แล้วก็อบรมอยู่ตลอดเวลาเพื่อว่าจะได้ดูให้ถูกต้องเข้มงวดตามมาตรฐานนะก็ฝากไว้ค่ะแล้วถ้าท่านใดที่ พบเจอหรืออยากที่จะ เอ่ แจ้ง ร้องเรียนข้อมูลต่างๆติดต่อได้ที่แอปพลิเคชัน DLD สี่จุดศูนย์ นะคะก็เข้าไปดูหรือ สำนักพัฒนาระบบและรับรองมาตรฐานสินค้าปศุสัตว์ นะเบอร์ก็คือเบอร์กลางของกรม ศูนย์ สอง หก ห้า สาม สี่ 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 สี่ตัวนะคะต่อด้วย สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง อันนี้ถือว่า อ่าเป็นส่วนที่ดูแลในส่วนของมาตรฐานฟาร์มเลยนะคะอีกข่าวหนึ่งที่อธิบดีกรมปศุสัตว์อยากจะฝากอีกเรื่องหนึ่งคือเมื่อ ไม่นานมานี้ มีข่าวอย่างนี้ค่ะ ถ้าท่านผู้ฟังรับประทานอยู่ต้องขออภัยนะคะมีข่าวว่าพบ เขาเรียกว่าพยาธิตัวตืดโคเนาะ ยาวสิบแปดเมตร สิบแปดเมตรนะคะหลังตรวจอุจจาระชาวบ้านที่หนองคาย นะเขาบอกว่าโหถือว่าทุบสถิติความยาวเลยทีเดียวห้าสิบปีในรอบห้าสิบปีไม่เคยเจอยาวขนาดนี้เนาะ นะทางกรมก็เป็นห่วงผู้บริโภคในส่วนตรงนี้ นะ เขาเรียกว่าโรคพยาธิตัวตืดโคนะโรคนี้นะคะพยาธิตัวตืดโคเนี่ยเป็นปรสิตที่สามารถติดต่อ จากโคเข้าสู่ผู้บริโภคคือท่านผู้ฟังคือคนนั่นแหละนะที่เขาเรียกว่าจากสัตว์สู่คนน่ะ นะ โดยผ่านทางการ รับประทานเนื้อดิบนะใครกินเนื้อดิบเนี่ยแหละคือไก่เตือนบ่อยๆเลย จะทำอะไรกินให้สุกนะกินเนื้อสุกเนี่ยดีที่สุด คือโรคนี้นะมันแบบพอกินเนื้อดิบแล้วไปเจอปุ๊บเนี่ยมันก็เข้าไปอยู่ในร่างกายมันก็ไปกินไปแย่งสารอาหารในร่างกายของเราแต่ดีอยู่อย่างหนึ่งที่ไอ้ตัวตืดที่ว่าเนี่ยนะพยาธิตัวตืดที่ว่าเนี่ยมันไม่ฝังตัวในอวัยวะของคนนะคะมันก็เลย หลุดออกมา ยาวสิบแปดเมตรตามข่าวที่ว่านะยาวมากเลยทีเดียวทีนี้ตอนนี้จริงๆแล้วเราก็ไม่ค่อยเจอและน้อยเพราะว่าเราอะทางกรมปศุสัตว์เนี่ยดูแล ในส่วนของการดูแลป้องกันรักษาปรับปรุงสุขศาสตร์ในการเลี้ยงเสมอ ที่เคยไก่เคยบอกว่าการถ่ายพยาธิสัตว์เนี่ยถือว่าเอ่อช่วยเหลือผู้บริโภคได้เนาะ แล้วก็ช่วยเหลือสัตว์ด้วยเพราะถ่ายพยาธิออกมาเนี่ยถ้าในสัตว์มีพยาธิเนี่ยเนาะมันมันหลุดออกมาแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีผลกับผู้บริโภคต่อไปอันนี้เอาออกมาเตือนเนาะออกมาเตือนจริงๆผู้ใดก็ เนื้อดิบอย่าทานทานเนื้อสุกดีกว่านะคะนี้สุกสุกดิบๆก็ไม่เอาเนาะมันมีโอกาสเอาสุกอย่างเดียวเลยนะกินร้อน นะมันได้หลายเรื่องเลยกินร้อนเนี่ยพยาธิก็ไม่มีนะกินร้อนช้อนกลางช้อนเราก็ติดไม่ติดโควิดด้วยเห็นไหมได้หลายโรคเลย อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวขอเวลาท่านผู้ฟังตอบคำถามค่ะ ต้องขอบพระคุณท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือดูชมรายการของเราผ่านทุกๆช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือทางสถานีวิทยุ ก็รับฟังเราได้นะคะ เข้ามาเสนอความคิดเห็นมาได้ อ่ะ วันนี้นะคะ คุณคันชิตอุปพงศ์อ่ะ คุณคันชิตนี่ใช้ชื่อจริงนามสกุลเลยนะ ไม่ได้ใช้นามแฝงนะคะ ก็ถามมาว่ามีพันธุ์หญ้าแพงโกล่าแจกบอกครับ ขอตอบอย่างนี้ค่ะ ทางกรมปศุสัตว์มีแจกนะ พันธุ์มีการสนับสนุนท่อนพันธุ์ให้กับเกษตรกรนะคะ ประชาชนที่สนใจ คือติดต่อมาได้ ทางไปขอรับได้ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์ แต่จริงๆแล้วก็คือศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์เนี่ยมีกระจายอยู่ทั่วประเทศนะ ก็ <coughs> ขออภัยค่ะ มีกระจายอยู่ทั่วประเทศ แต่ว่าอย่างจุดหนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยก็จะดูแลหลายๆจังหวัดนะ บริเวณนั้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณคันชิตอุปพงศ์เข้ามาฟังหรือเข้ามาอ่านที่ไก่ตอบไป ก็ ตอบกลับมาใหม่ว่าอยู่ที่ไหนนะคะ เดี๋ยวไก่จะให้เบอร์ของศูนย์ที่จะดูแลในส่วนของเอ่อคุณคันชิตไปนะคะ ทีนี้ไก่จะคุยอย่างนี้ค่ะ ขั้นตอนขั้นตอนของการขอรับท่อนพันธุ์ก็จะมีการว่าอย่างนี้ค่ะ เข้าไปขอได้ที่หน่วยงานในสังกัดของสำนักพัฒนาอาหารสัตว์ คือเรามีอย่างที่เรียกว่าศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์อยู่ทั่วๆเลย <coughs> สามสิบ กว่าแห่งนะในประเทศไทยนะคะ ทั่วทุกภาค ก็โทรศัพท์ไปที่ศูนย์ อย่างที่บอกว่าถ้ายังไงบอกมานิดนึงว่าอยู่ที่ไหน เดี๋ยวไปหาเบอร์ศูนย์นั้นให้ค่ะ โทรไปปรึกษาก่อน ยังไม่ต้องเดินทางไปนะ โทรไปถามไปพูดไปคุยก่อน แล้วก็จะได้ติดต่อขอนัดวันรับบริการนะคะ ก็คือคุยกันพูดคุยสอบถามกันเรียบร้อยก็ได้นัดวันกันเข้าไปรับ ทีนี้ก่อนที่จะเข้าไปรับท่อนพันธุ์ ต้องมีการเตรียมตัวอย่างนี้ค่ะ มีการไถเตรียมดินให้เหมาะกับชนิดหญ้าที่จะปลูก ควรเตรียมให้เสร็จก่อนไปรับท่อนพันธุ์เนาะ พอเสร็จแล้ว วันไป อ่า หมายว่าตอนที่โทรคุยเขาก็จะแนะนำแนะนำมา วันไปอย่าลืมบัตรประชาชนนะ เนี่ยสำคัญ เอาบัตรประชาชนติดตัวไปด้วย แล้วก็ เตรียมแรงงานไปช่วยกันตัดด้วยค่ะ ท่อนพันธุ์เรามีแจก แต่ไม่มีเจ้าหน้าที่ตัดให้ท่านเนาะท่านต้องไปตัดเอาเองค่ะ แต่เราก็จะมีเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยดูนะ คือแรงงานเราน้อยนั่นเอง อันนี้เราแอบบอกกันนิดนึง อันนี้บอกตรงๆด้วยนะ แล้วส่วนอุปกรณ์ ในการตัด ไม่ว่าจะเป็นมีด เป็นเคียวเครื่องตัดเชือกมัดรถบรรทุกหมวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือที่บอกแนะนำก็คือโทรไปคุยก่อนนะ อันนี้เรามาพูดค่อยๆมาเรียบเรียงคุยกันก่อน แล้วที่สำคัญจริงๆแล้วแนะนำอีกนิดนึงช่วงนี้แดดร้อนมาก ก็อยากให้ออกไปเช้าๆแดดจะได้ไม่ร้อน แล้วก็กลับไปปลูกทันเนาะ สมมติว่าเอากลับไปแดดจะได้ไม่ร้อนมาก เงื่อนไขก็จะมี หลายๆเรื่องก็คืออันแรกเลย ท่อนพันธุ์ที่แจกรายละไม่เกินห้าร้อยกิโลกรัมนะหากเป็นท่อนพันธุ์ที่มีไม่เพียงพออาจจะแบ่งลดตามส่วนแล้วก็กระจายไปตามที่สมมติว่ามี เอ่อเท่านี้เราก็จะมีเกษตรกรเท่านี้เราก็จะได้กระจายไปนะคะอาจจะลดน้อยทอนลงมาบ้างเพื่อจะได้ทั่วถึงกันนะถ้ายังไง ถ้าต้องการซื้อเพิ่มติดต่อสอบถามได้เรามีเกษตรกรในเครือข่ายที่ปลูกขายนะทางปศุสัตว์เขาจะติดต่อให้ก็จะซื้อได้ในราคา ที่พอใจแล้วก็ตกลงคุยกันนะคะแล้วก็ ต้องตัดที่แนะ เจ้าหน้าที่ให้เท่านั้นนะแล้วก็ มีข้อควรระวังต่างๆก็คืออย่างเช่นการตัดไปแล้วเนี่ยเมื่อท่านตัดไปแล้วก็ไม่ควรให้ท่อนพันธุ์เนี่ยถูกแสงแดดนานเกินไปเพราะว่าท่อนพันธุ์อาจจะแห้งตายไปที่สอนท่านจะปลูกนะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่ามีปัญหาอะไร ให้ติดต่อสอบถามไปพูดคุยรายละเอียดกันก่อนอันนี้เราก็แค่มาเอ่อบอกขั้นตอนเล็กๆนะทีนี้ท่อนพันธุ์ที่ เกษตรกรหรือประชาชนเนี่ยสนใจก็จะมีหลายๆอย่างเช่นเนเปียปากช่องหนึ่งแพงโกล่าเนเปียสุราษฎร์หนึ่งอันนี้มีแต่เฉพาะที่สุราษฎร์ศูนย์สุราษฎร์นะคะแล้วก็มีหญ้าหวายข้อมีหญ้าซิกแนวเลื้อยมีหญ้ากินนีสีม่วงลองดูปรึกษาพูดคุยดูว่าหญ้าแต่ละชนิดใช้กับสัตว์ชนิดใดใช้กับพื้นที่แบบไหนอันนี้โทรคุยได้นะคะก็อย่าลืมบอกว่าแนะนำมาแล้วเดี๋ยวไก่จะได้ให้เบอร์ไปนะคะหรือว่าจะโทรมาสอบถามหรืออะไรก็ได้ว่าอยู่ที่นี่จะติดต่อได้ที่ไหนนะอ่ะโอ้เวลาก็ <coughs> เวลาก็เกินมาแล้วนะหมดแน่นอนวันนี้เดี๋ยววันสัปดาห์หน้าเราเจอกันใหม่นะคะอย่าลืมมีปัญหาอะไรก็หน่วยงานปศุสัตว์ยินดีช่วยเหลือท่านเสมอเลยค่ะแล้วก็ถ้าติดต่อพูดคุยกันก็ติดต่อเข้ามาได้อย่างที่ว่าเขียนจดหมายก็จ่าหน้าซองถึงพิจารณาสามนจิตติกลุ่มเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ กรมปศุสัตว์พญาไทกรุงเทพหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก ห้า สาม สี่ สี่ เก้า สี่ ค่ะ Facebook YouTube ก็รายการปศุสัตว์พัฒนาเข้ามาพูดคุยกดไลค์กดแชร์กันนะคะติดตามชมแล้วก็แสดงความคิดเห็นเข้ามาด้วยต้องขอบพระคุณ คุณคันชิตอุปพงศ์ด้วยที่ตอบมานะคะใครที่เข้ามาถามแล้วไก่ตอบได้ไก่ก็จะตอบไปเลยระดับหนึ่งหรือว่าเอามาพูดคุยมาเล่ายาวๆแบบนี้ให้นะคะแล้วก็ถ้าท่านใดที่ ไม่สะดวกหรือไก่ตอบไปบ้างแล้วก็รับไปอ่านไปนะคะแล้วก็ยังไงรักษาสุขภาพให้ดีนะคะไก่จะกลับไปรักษาสุขภาพให้ดีเช่นกันค่ะสัปดาห์มา สัปดาห์หน้ามาเสียงจะได้ดีขึ้นกว่านี้นะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ